อันนี้ อันนี้คือกล้วยไข่แม่นบ่พ่อ
นี่ต้นกล้วยไข่
โอ้กล้วยไข่น่ะ
น้อย
งามเนาะหวีละหวีหลายอยู่เด้นี่
กล้วยไข่อีมันสิทีนบ่คือกล้วยเนี่ย
เออหวีเป็นที อันนี้ถือว่าหน่วยใหญ่งามได้จ้านี่เพราะปกติกล้วยไข่มันก็น้อยๆอันนั้นกล้วยหยังน่ะพ่อ
นี่ นี่ ต้นกล้วยหอม
ป๊าดกล้วยหอมทองแม่นบ่
หอมทอง
พูนตั้งหลาย นั่น
เบิ่งเบิ่งมันแก่ยังผมเบิ่งที่มันแก่บ่
สามเครือจ้าซ้อนๆกันนั่นนะ เห็นไหม
มันบ่ได้เบิ่งสองสามมื้อแล้ว
อืมตาบอกว่าคันทาแก้ก็ตัดไป
มาส่องเบิ่งนอไว้แล้ว
มาส่องเบิ่งนอไว้แล้ว <laughs> อันนี้คือป่ากล้วยของคุณตาจ้ะ
นี่เขาจะกล้วยไข่แล้วนี่ กล้วยไข่
คุณตาก็เอามังคุดมาปลูกแซมไว้ไปเรื่อยๆ เพราะ
ตัวบางคุณไงกล้วยกะ
ต้นนั้นก็กล้วยน้ำว้า
เออ
นี่มังคุดปลูกใหม่มันกำลังขึ้นงามแล้วนี่
นี่
มันมันสอบอยู่ในโฮมมันสิงาม
โอ้มื้อนี้ท้องฟ้าสวยงามป๊าดสีฟ้าแหมงามงามงาม
นี่ กล้วย นี่อะอันนี้ก็อะโวคาโด
โอ้อะโวคาโด
อะโวคาโด
นี่มีฮอดอะโวคาโดเด้อจ้าเด้อสวนของคุณตา
กำลังขึ้นงาม
นี่ นู่นน่ะอะโวคาโด
พุดน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าไหนมาเบิ่งกล้วยน้ำว้าอุ้ยเบิ่งเครือกล้วยน้ำว้าของคุณตาแหม แล้วเบิ่งเด้อจ้าสวนอินทรีย์ อย่าสิว่าแต่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาเด้อจ้าเด้อ นี่ธรรมชาติแล้วเบิ่งพูนนะ
ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยพอหน่อยได้เบิ่งต้นมันติล่ะ
อ่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยคุณตาบอก จังสิละจ้าใบไม้ใบไม้เพิ่นหล่นลงเนาะบานที่นี่เพิ่นก็เป็นปุ๋ยอืม
มันเป็นปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยหมักในโต
จ้าในโต
นี่มันจะต้นมันใหญ่มันสูงกว่าต้นนี้อะไร
ไนโตรเจน
เพิ่น <laughs> คุณ
สูงกว่าต้นนี้ นี่มันใหญ่
คุมนั่น
คุณตาบอกว่าแล้วเบิ่งสูงกว่าต้นบักมี่ต้นกล้วยพูนพูน
เที่ย มู มูนี่เที่ยมันจะออกใหญ่ต้นมันใหญ่
อืม
หวีหนึ่งประมาณสองสองกิโลหอนห้ากิโลบ่
ต้น ต้นมันใหญ่เที่ยมันสิใหญ่
น่ะ เบิ่งพูนน่ะ อู้น่ะต้นซ้ำต้นไม้เลยพูนน่ะพูน แล้วก็สูงพูนสูงกว่าต้นบักมี่จ้า
ต้นกกมันออกไปแล้วนี่ดิต้นกกมัน
คุณตาบอกว่า
นี่นี่รุ่นนอมันได้นี่
หน่วยใหญ่แห้ง
หน่วยรุ่นนอมันต้นต้นเก่ามันตัดออกไปแล้วนี่ต้นเก่ามัน
อ่ะ
นี่
คุณตาว่าต้นเก่ามันตัดออกไปแล้วต้นนี้เหลือต้นนอมันขนาดต้นนอมันเนาะ
ต้นต้นแรกต้นต้น ต้นบุกบุก บุกแรกนี่นี่นี่
โอ้
นี่ซุ่มนี่นอมัน
อืม
นี่ต้นแรกมันที่ตัดออกไปแล้ว
ป๊อดเดี๋ยวเบิ่งต้นกล้วยของคุณตา
เอานี่ออกสองเที่ยต้นเก่ามัน
เดี๋ยวเบิ่ง ใหญ่แห้ง
อันนี้ก็เป็นพวกนี้